สีที่ขายอยู่ในเซเว่นสีเดียวเลยนะจ๊ะไม่มีสิทธิ์เลือกแต่สีมันไม่ตรงผิวเจ๊นั่นแหละเห็นไหมโทนสีมันต่างกันเลยคนขาวมากเลยทุกคนคะหน้าเนียนดีนะ หรือว่ามันจะดีวะ สวัสดีทุกคนมาดามเม้าท์ค่ะ เสียงเหินมาเลยนะคะวันนี้เจ๊พาทุกคนมารีวิวรองพื้นซองเซเว่นนะห่างหายไปนานกับรองพื้นซองไม่ใช่สีต้องบอกว่าคูชั่นซองจากเซเว่นนะคะจากแบรนด์นี้ซึ่งชื่อเต็มๆของเขาคือ THA by Nongchat วิตามินซี cushion and concealer SPF 15 PA 3+ นะคะสีที่ขายอยู่ในเซเว่นคือสี Light Beige สีเดียวเลยนะจ๊ะไม่มีสิทธิ์เลือกได้แค่นี้นะคะตอนแรกที่เจ๊เห็นตัวนี้ออกมาเจ๊ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องฉัตรออกมาน่าสนใจแล้วที่สำคัญก็คือมันมีทั้งตัวคูชั่นแล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์มาให้ด้วยนะจ๊ะซึ่งตัวคูชั่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคูชั่นที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะแล้วก็มีสารกันแดดมาให้ที่ SPF 15 PA 3+ ด้วยนะจ๊ะในส่วนของคอนซีลเลอร์ที่เขาแถมฟรีมาเนี่ยเขาบอกว่ามีคุณสมบัติ3ประการด้วยกันก็คือปกปิดขั้นสุดบำรุงผิวกระจ่างใสแล้วก็คืนความสดชื่นให้กับผิวนั่นเองนะทุกคนตัวคูชั่นเนี่ยบรรจุ7กรัมคอนซีลเลอร์บรรจุ2กรัมนะจ๊ะเจ๊ลงสีบนมือให้ดูก่อนเลยนะจ๊ะสีคูชั่นบนมือก็จะเห็นว่าเป็นสีโทนเหลืองอุ่นใจไปได้1กลุ่มนะจ๊ะแต่ว่าด้านน่ะสี01 Light Beige ก็คือจะค่อนข้างขาวนะจ๊ะฉะนั้นตัวรีวิวนี้มันอาจจะดูได้เฉพาะในส่วนของตัวเนื้อว่าเฮ้ยถ้าเกิดลงผิวแล้วเป็นยังไงเวลาผ่านไปเป็นยังไงซับเหงื่อแล้วจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะแต่สีมันไม่ตรงผิวเจ๊นั่นแหละอาจจะต้องมองข้ามไปนะคะเพราะว่าเซเว่นมันไม่มีให้เลือกจริงๆนะคะแล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยพอลงบนหลังมือปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเห็นว่ามันจะมีความโทนสีชมพูพีชหน่อยนะคะคอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยก็คือมันช่วยทำให้กลบรอยดำใต้ตาได้นะคะเหมือนปรับสีใต้ตาได้พร้อมกับการ conceal หรือปกปิดไปด้วยได้นั่นเองนะคะคุณคะแต่ว่าพอเจ๊ลองลงบนรอยแผลเป็นแมวข่วนของเจ๊ที่ค่อนข้างมีความคล้ำสูงนะคะจะพบว่าตัวคอนซีลเลอร์มันไม่ได้ปกปิดสูงเลยนะมันจะเป็นการปกปิดประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางนะจ๊ะอ่ะมาลองลงที่ผิวกันเลยนะคะผิวหน้าของเจ๊เป็นผิวหน้าที่เป็นผิวแห้งแต่งหน้าติดยากแล้วก็เป็นผิวของคนอายุ40 ปีแล้วก็เพื่อที่จะไม่เป็นการลำเอียงหรือโหดร้ายเกินไปกับตัวสินค้าที่เราจะเอามา test นะทุกคนก็คือเจ๊ได้มีการลงเซรั่มบำรุงเซรั่มลงครีมลงโลชั่นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะลง base makeup เพื่อปรับผิวของตัวเองที่มันแบบแห้งมากแห้งจริงๆนะคะแห้งจนแบบว่าเจ๊คิดว่าไม่น่าจะรอดด้วยซ้ำไปนะคะเจ๊ก็ปรับให้มันมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูที่สีของคอนซีลเลอร์กันก่อนเลยนะคะเจ๊ขอลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงคอนซีลเลอร์แล้วมันโอเคเราจะได้ไม่ต้องลงคูชั่นเยอะน่าจะได้ไม่ต้องลงเครื่องสำอางหนาเด้อคอนซีลเลอร์ของเขาจะมีความเหลวกว่าตัวคูชั่นนะตอนที่หยดลงมาบนมือหรือหยดลงมาบนผิวเนี่ยเจ๊แนะนำว่าให้ระวังหน่อยนะเพราะว่ามันไหลวืดเลยบางทีเราไม่รู้เราก็เลยแบบทำมันร่วงไปนะคะเดี๋ยวมันจะเสียเปล่านะทุกคนอะ คอนซีลเลอร์พอลงบนผิวแล้วเนี่ยเจ๊พูดเลยว่ามันไม่ใช่คอนซีลเลอร์ที่ให้ความปกปิดแบบ full coverage นะทุกคนมันจะเป็นความแบบปกปิดค่อนข้างน้อยถึงปานกลางนะแต่ว่าความดีงามอีกอย่างนึงคือมันช่วยปรับสีผิวให้ด้วยเล็กน้อยนะเพราะว่ามันมีแบบความสีค่อนข้างไปทางพีชๆหน่อยเนื้อเกลี่ยง่ายไม่แห้งแล้วก็เซ็ตตัวเร็วจนแบบเกลี่ยไม่ทันแล้วเป็นคราบนะจ๊ะเพราะว่าเนี่ยเกลี่ยด้วยมือมันก็ยังแบบไม่ถึงกับขนาดแบบฟึบแล้วก็แห้งติดผิวไปเลยนะคะมันจะยังมีโอกาสให้ผิวแห้งอย่างดิฉันเนี่ยยังได้เกลี่ยบ้างนะคะ <laughs> คนผิวแห้งนะมันจะมีความแบบว่าดูดรองพื้นเร็วกว่าคนผิวมันทุกคนแล้วถ้าเกิดเกลี่ยช้าเนี่ยเป็นคราบเด้อฉะนั้นเวลาลงเนี่ยเจ๊ก็เลยต้องใช้แปรงอะลงก่อนเพื่อพอยจุดให้มันแบบแน่นอนแล้วจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยใช้มือเพราะว่านิ้วมือมันมีความร้อนมันจะทำให้ตัวคอนซีลเลอร์หรือครีม foundation หรือ liquid foundation มาเซ็ตตัวเร็วเข้าไปอีกนะนั้นถ้าไม่มั่นใจดิฉันก็จะแบบว่ายังไม่เอานิ้วมือลงค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นก้อนเกลี่ยไม่ไปอันนี้คือการปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์นะจ๊ะทั้งหน้า โอเคทีนี้เราก็จะมาต่อกันด้วยการลง cushion กันเลยนะจ๊ะเห็นไหมโทนสีมันต่างกันเลยโทนนี้จะเป็นสีออกชมพูพีชๆหน่อยแดงพีชๆชมพูพีชๆอันนี้จะเป็นโทนเหลืองเห็นไหมอันนี้คอนซีลเลอร์มันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบมีผิวคล้ำๆใต้ตามันจะช่วยปรับสีได้นะคะ ทุกคนอย่างแรกเลยคือมีความประทับจิตมากในเรื่องของเนื้อที่เวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยให้ความผิวที่ค่อนข้างฉ่ำถูกใจคนผิวแห้งเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าภายใต้วงเล็บว่าน่าจะต้องแบบเป็นผิวแห้งที่มีการบำรุงมาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าผิวแห้งผักเลยแล้วไม่บำรุงใดๆเจ๊ว่าไม่รอดหรอกแล้วก็ในเรื่องของสีก็นั่นแหละสีมันจะมีความอ่อนมากนะคะสีขาวมากกว่าผิวเจ๊เยอะเลยนะฉะนั้นคลิปนี้ก็มองข้ามเรื่องสีไปนะเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ไปดูสีอื่นของเขาที่ร้านอื่นๆเลยอะดูสภาพมันแล้วกันนะสภาพของตัว cushion ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอลงทั้งหน้าก่อนนะหน้าจะต้องลงหน้าและคอและหูด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าคนขาวมากเลยทุกคนคะขอเวลาไปปรับทัศนคติทางเม็ดสีผิวแป๊บหนึ่งค่ะหลังจากลงทั้งหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนคะตอนแรกที่ลงอ่ะเจ๊รู้สึกว่ามันมีความ glow ฉ่ำมากๆเลยพอลงไปสักพักหนึ่งอ่ะเจ๊จะรู้สึกว่าเหมือนมีความแบบสายตาที่มองเห็นนะดูเหมือนมันจะ glow ใช่ปะแต่ว่าพอจับๆแล้วมันแห้งนะคะทุกคนคะมีความหนึบน้อยมากความแห้งๆก็เลยคิดว่าเฮ้หรือว่าจะเหมาะกับคนผิวมันด้วยนะอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะกับการทดสอบเจ๊ขอแจ้งสภาพผิวของเจ๊ก่อนที่จะไป finish look นะคะก็คือเจ๊ผิวแห้งแต่งหน้าติดยากนะแต่ว่าความมันจะทดสอบให้ได้เฉพาะตรงจมูกนะจ๊ะก็จะเป็นการทดสอบในส่วนของผิวเมื่อเจอเหงื่อเจอน้ำเจอเหงื่อเจอความมันจะเป็นยังไงนะคะพอแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ และนี่ก็คือ finish look ที่เจ๊แต่งได้จากคูชั่นแบบซองของ THA by Cosmetic ในเซเว่นนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจ๊ให้ดูผิวใกล้ๆหน่อยว่าผิวพอหลังจากแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ด้วยความที่สีของคูชั่นที่เจ๊ได้มาจากเซเว่นมันเป็นสีที่ค่อนข้างขาวกว่าสีผิวจริง ฉะนั้นเจ๊ลง bronzer หนักมากนะคะ พอลง bronzer ปุ๊บก็พอจะไปวัดไปวาได้ไม่ดูขาววอกจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาซื้อรองพื้นมาผิดเบอร์ ก็ใช้วิธีเดียวกับเจ๊ได้แต่ต้องเป็น undertone เดียวกันนะ ถ้าเป็นต่าง undertone อ่ะมันจะเทานะคะ ถึงจะใช้ bronzer ยังไงมันก็จะคัดไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิด undertone เดียวกันเนี่ยก็ยังโอเค พอไปได้นะคะ finish มันจะดู glow ฉ่ำแล้วก็ปกปิดเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเค ทีนี้เนี่ยวันนี้เจ๊ก็จะมีสิ่งที่ต้องทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปข้างนอก เพราะว่าย่านที่เจ๊อยู่จะเป็นย่านที่ค่อนข้างมีข่าวในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ก็คือย่านบางกะปิลาดพร้าว เจ๊ก็จะไม่ค่อยออกไปไหนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเจ๊อยากลองทำคุกกี้ด้วยนะคะ คุกกี้ก็ต้องอยู่ในครัวร้อนๆนะคะ พาโซดาไปเดินเล่นปั่นจักรยานต่างๆนะคะ ก็จะพยายามทำ test ให้ได้ช่วงเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่ให้คนรู้ว่าตัว cushion ตัวนี้เนี่ยมันจะโอเคไหมนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้มันแดดร้อนด้วยแหละเหงื่อมันเยอะไง ก็อยากจะทำ test กับเหงื่อให้เยอะๆว่าพอเหงื่อออกแล้วเนี่ยซับแล้วมันจะสภาพเป็นยังไงนะคะอ่ะโอเค ไปกันดีกว่าจ้า โซดาไปแป๊บนึงพอเข้าห้องน้ำปุ๊บมาดูกระจกห้องน้ำรู้สึกแบบเฮ้ย หน้าเนียนดีนะ เนี่ยดูดิหน้าดูเนียนดี แล้วก็ช่ำๆหน่อย หรือว่ามันจะดีวะแต่ตอนนี้พาโซดาไปปั่นจักรยานเล่นกันก่อนดีกว่าโซดาไปเที่ยวเร็วโซดาเที่ยวเร็วเที่ยวเร็ว ตอนนี้เวลา2 ทุ่มนะทุกคนเจ๊เริ่มทำคุกกี้ <laughs> ใช่แล้วเริ่มทำคุกกี้ตอน2 ทุ่มแหละ เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่เจ๊ไม่เคยทำมาก่อน ก็นั่งดูนู่นนี่นั่น แล้วก็เฮ้ยน่าทำว่ะ ก็เลยลองทำดูนะคะ ส่วนผสมก็จะประมาณนี้ จะเขียนส่วนผสมไปให้แล้วกันนะทุกคนนะ มันจะเป็นคุกกี้สูตรนิ่ม แล้วก็ใส่ choc chip ด้วย ใส่ choc chip แล้วก็ใส่ถั่วพีแคนเล็กน้อยนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะ ได้ test หรือได้เทก็รอลุ้นกันแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่ติดออกมากับกระดาษทิชชู่หลังจากที่ซับ ครั้งที่2ละลายเนยตะกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มันต้องรอให้เนยเย็นทีนี้เย็นแล้วปุ๊บเราก็จะมารวมส่วนผสมเข้าด้วยกันพอรวมส่วนผสมเข้าด้วยกันเปียกกับแห้งอะพี่ตั้ม
อือฮึ
มันต้องพักไว้ในตู้เย็นอีกประมาณ25นาทีนอนกี่
เที่ยงคืนเลยไหมคืนเนี้ย
ทุ่มนอนกี่ทุ่มวันนี้เนี่ยได้ทดสอบนี้พอดี
เออพรุ่งนี้ทำหลังคาด้วยนะตื่นเช้าด้วยนะ
เอาคุกกี้ให้พี่คนทำราคากิน
<laughs> เออปรากฏว่าแตกครับ
<laughs> มาเริ่มทำการจ้ะ โอเคทีนี้เอาไว้ในช่องฟรีซสักประมาณ20นาทีแล้วค่อยมาทำต่อส่วนระหว่างนี้ล้างจานจ้ะ <laughs> ล้างจานกันรัวๆเลยนะจ๊ะ ฟึ่ม <laughs> เต็มเลย ที่มาแล้วคือกลิ่น อุ้ยพี่ดาวนี่หน้าตาดีจังเหมือนคุกกี้ที่ซื้อเลย กลิ่นดีมากนะ พักไว้2นาทีเดี๋ยวขึ้นตะแกรงแล้วก็เอารุ่นต่อไปอบต่อ โอเคทุกคน ตอนนี้ 23.27 โอ้ 5 ทุ่มครึ่ง <laughs> จากเมื่อกลางวันนี้บ่าย 2 9 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนเจ๊ทำได้ดีมากๆเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันนานมากอะปวดขาไปหมดเลยตอนนี้นะคะอ่ะมาดูดีกว่าว่าหน้าเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เหงื่อก็ยังเปียกๆอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งล้างจานเคลียร์ครัวเสร็จโอ้อันนี้คือส่วนคอนะคะ ที่เจ๊ลงตัวคูชั่นไปด้วยนะ แล้วก็ลงแป้งแต่ว่าคอแบบเหงื่อเต็มมากเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะซับก่อน แต่ตะกี้คราบเลยนะจ๊ะ พอซับแล้วมันจะออกมาติดกับทิชชู่อย่างนี้เลย คอเนี่ยจะซับเป็นครั้งแรกนะ แต่หน้าเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้คือเยอะมาก ตอนนี้คูชั่นในช่วงคางตรงนี้หลุดออกเกือบหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงคางตรงนี้เป็นช่วงที่เจ๊บ้วนปากบ่อย แล้วก็ช่วงซอกจมูกเป็นช่วงที่เหงื่อเยอะสุดๆไปเลยก็เป็นคราบเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเหลือแล้วนะบนจมูกตรงนี้ เพราะว่าซับบ่อยมาก ใต้ตาก็เหลือสักประมาณสัก 50% ได้นะคะ ก็จะมีความแบบตกร่องนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ดูใกล้ๆมากๆถึงจะเห็น แต่ถ้าดูแบบโดยรวมแล้วแทบมองไม่เห็นเลยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ในส่วนของหน้าผากเนี่ยก็เหลืออยู่สักประมาณ 50-60% นะจ๊ะแต่ว่าก็จะมีส่วนที่ขูดหายไปอะตอนนี้นะช่วงที่แบบโอ้เกาๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะหายไปประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับตัวคูชั่นซองของ THA by Nongchat ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเนื้อเนี่ยเกลี่ยง่าย เนื้อสี 01 ที่อยู่ในเซเว่นนะ 01 Light Beige เป็นสีที่ค่อนข้างขาวกว่าผิวของเจ๊แต่ว่าพอโปะ bronzer ปัด bronzer ปุ๊บมันก็ดีขึ้นนะคะ ปกปิดน้อย บิวเพิ่มได้การปกปิดปานกลาง glow glow ฉ่ำๆหน่อย แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ dewy แบบของเกาหลีนะ แต่งหน้าสักพักหนึ่งสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเจ๊รู้สึกว่าตัวคูชั่นมันผนึกกับผิวหน้าดีขึ้นนะจ๊ะเจ๊จะรู้สึกว่ามันมีความเรียบเนียนขึ้นนะแล้วก็ระหว่างวันในการซับมันก็มีความออกตามที่ซับออกไป ผิวหน้าก็อย่างที่เห็นสำหรับผิวแห้งของเจ๊นี้เจ๊รู้สึกว่าอ่ะอันนี้ได้นะ ยังพอใช้ได้เลยนะ เพราะว่าราคาเขาว่ามันไม่ใช่แบบหลักร้อยไงมันเป็นหลักสิบอะสำหรับเจ๊เจ๊คิดว่าน่าลองแต่ก็ยังมีแบรนด์ที่ดีกว่าที่เป็นของซองๆนะในเซเว่นอะยังมีดีกว่าตัวนี้อีกนิดหนึ่งก็ยังมีอยู่ ในผิวแห้งของเจ๊ก็ยังถือว่าใช้ได้นะ แต่ไม่ถึงกับ 10 10 10 นะก็จะประมาณ 7 เต็ม 10 อะไรประมาณนี้ถ้าเทียบกับราคานะคะทุกคน อันนี้ก็เจ๊ขอบอกไว้ก่อนว่าเจ๊รีวิวและสรุปผลตามสภาพผิวของเจ๊ที่เป็นผิวแห้งแต่งหน้าติดยากมีริ้วรอยเยอะ แล้วก็ค่อนข้างผิวมีคอลลาเจนอิลาสตินน้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่มีสภาพผิวที่ต่างจากเจ๊นะคะ แล้วก็มีผลการใช้งานยังไงเนี่ยสามารถมาแชร์กันได้เลยนะคะ เจ๊ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าด้วยความที่เจ๊ทำ test คนเดียว สภาพผิวคนเดียวก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ครอบคลุมสภาพผิวอื่น ฉะนั้นคนที่มีสภาพผิวอื่น หรือมีผลการใช้งานที่แตกต่างไปเจ๊น้อมรับทุกการรีวิวเลยนะคะ ถือว่าเป็นการบอกบุญต่อไปจ้า โอเค คลิปหน้านะคะ อยากให้เจ๊เอาตัวไหนมารีวิวอีกนะคะ หรือว่ามีรองพื้นซองในเซเว่นตัวไหนมาใหม่ๆอีกแล้วเจ๊ตกหล่นไปบอกกันได้เลยนะ เพราะว่าเจ๊ชอบมากกับการรีวิวรองพื้นซองในเซเว่นรองพื้นนะไม่ใช่ DDCCEE อะไรอย่างนี้นะรองพื้นเพราะว่ารองพื้นเซเว่นเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่จะไม่เจอกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กด follow แล้วกดเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook Fanpage แล้วก็ถ้าเกิดใครดูอยู่ใน YouTube นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้นะคะ จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะแต่คลิปนี้เจ๊ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่ายาวนานมากจริงๆเลยจ้ะวันนี้ปวดขาไปหมดเจอตอนนี้ สวัสดีจ้า บาย